คลิปนี้ครับพาทุกท่านนะมาดูบรรยากาศงานบุญที่วัดราชศรัทธา
กล่าวขอบคุณ ครับในทีมงานทุกๆทีมงานที่มาช่วย นำหินคลุก
โอ้คันนี้หล่อจริงครับไอหมอคันนี้ นี่ฮะแน่นอนจัด โอ้ย ช่างบิ๊กบ้านโป่ง รับเขียนป้ายไม้รถสิบล้อโดยใช้เทคนิคดั้งเดิม ใช้สีเกรดดีสวยสดติดทนนานเป็นงานที่สร้างด้วยใจรับประกันสวยทุกลายเส้นสนใจติดต่อได้ที่ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B T นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับพาทุกท่านนะมาดูบรรยากาศงานบุญที่วัดราชศรัทธา ที่นี่อำเภอบ้านแหลมเนาะติดติดกับแถวบางแก้วอ่ะแต่ตรงเนี้ยจริงๆมันอำเภอบ้านแหลมแล้วก็มันติดกับบางจานนะครับวันนี้ก็จัดโดยผู้ใหญ่กิติแมคโครนะครับก็พอดีว่า สิบสี่ถึงยี่สิบสอง เดือนหน้าเนี่ยที่วัดนะครับจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ในลานรวมรถนะครับก็ ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าก็คือว่าให้รถแต่ละคันเนี่ยมารวมกันที่วัดเลยครับนี่ฮะตอนนี้ก็เราถ่ายอยู่บนคันนี้ครับนี่ฮะให้เครดิตเจ้าของรถเขาหน่อย วันนี้แต่ละคันก็เอ่อเอาหินคลุกมาบริจาคให้วัดนะครับนี่ฮะก็อย่างที่บอกครับประมาณ เดือนประมาณเดือนหน้าเนี่ยสิบสี่ถึงยี่สิบสองเนี่ยที่วัดจะมีงานปิดทองนะครับก็เขาเอาหินคลุกเนี่ยมาปูทำทางนะครับทำทางเข้าออกเขาเรียกว่าพุทธศาสนิกชนเนาะที่คนที่ว่ามาทำบุญนะนะครับคนที่ว่ามางานนะก็ทำทางเข้าออกให้รถวิ่งได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็มาเยอะเลยครับมาหลายคันมากแล้วก็จะมีชุดพ่วงมาอีกเจ้าภาพงานวันนี้สวัสดีครับผู้ใหญ่กิตินะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่วัดเนี่ยครับคือทางวัดเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็เราจะเอาไปลงตรงไหนบ้างครับวันนี้
ก็ วัดก็คือต้องการสนับสนุนหินคุก
ครับ
อ่าอำนวยความสะดวกให้ ประชาชนที่ว่ามาร่วมงานปิดทอง
ครับ
อ่าใส่ถนนคันคลองออกไป ให้รถที่ว่ามาปิดทอง ได้ใช้สอยที่ว่าอ่าให้มันสะดวกสบายมากขึ้น
อ่าให้ทางวิ่งสบาย
อ่าให้ทางวิ่งสบายมากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ทางมันเป็นดิน
ทางเป็นดินครับ
แล้ววันนี้วันนั้นที่ที่เรามาดูเนี่ยคือมันเป็นโคลนด้วย
อ่ามันเป็นโคลนด้วยทีนี้ว่า
อืม
คือเราสร้างถนนเส้นใหม่ขึ้นมาก็คือเพื่อให้
อืม
รถที่มางาน สะดวกในการสัญจร
อืม
ครับวันนี้ในทีมงานของผู้นำหมู่บ้าน
ฝากงานฝาก
ครับ
ทั้งหมู่ที่หกนะครับก็โดย ท่านกำนันบุญลือรัตนคาม ครับพร้อมด้วยสารวัตรทั้งสองท่านพร้อมด้วยผู้ช่วยทั้งสองท่าน นะครับแล้วก็ในทีมงานของหมู่ที่สอง ตำบลบางจาน ซึ่งก็นำนำโดยนะครับท่านผู้ใหญ่กิติเอ็มจุ้ย นะครับทั้ง ผู้ช่วย ผู้ใหญ่ทั้งสอง นะครับแล้วก็ อบต.นะครับสมบัติเอ็มจุ้ย ครับอันนี้ในทีมงาน
แล้วก็ฝากขอบคุณนี่แหละฝากขอบคุณทีมงานที่ว่ารถมาช่วย
ครับแล้วก็ ให้ท่านผู้ใหญ่กิติกับกล่าวขอบคุณ ครับในทีมงานทุกๆทีมงานที่มาช่วย นำหินคลุก มาใส่ถนน ในการสัญจรเข้าออก ของผู้ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดสุทธา ในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ครับซึ่งก็จะถึงอีกไม่กี่วันแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกทีมงาน ทุกห้างร้านบริษัท ครับแล้วก็ทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทางหินคุกและรถ รถบรรทุก รถถ่ายเกตที่ รถ เกเตอร์นะถูกไหมเกเตอร์
ใช่ครับ ครับ
ของท่านกำนันแบงค์ แล้วก็รถบดรถน้ำนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านเป็นอย่างสูงในวันนี้ ซึ่งงานวันนี้ ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจทุกท่านเป็นอย่างดีงานก็ สำเร็จ โดยสมบูรณ์นะครับซึ่งก็ใกล้จะสุดทางแล้วเขาก็คิดว่า ไม่เกินความสามารถในทีมงานนี้ทำเส้นทางนี้จนสุดทางออก บ้านดอนสะพานดาวได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ฝากงานจะฝากงานปิดทองความรู้นิมิตวัดราชฐานนะครับที่สิบสี่ถึงยี่สิบสองนะครับขอให้มา เที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ทีมงานจาทัดแบ็คโค วันนี้เราอยู่ที่งานบุญวัดราชศรัทธาครับ มากันแล้วครับ วันนี้ไม่ต้องตั้งขบวนอะไรให้มากมาย มารวมตัวกันที่วัดเลยครับ นี่หลายชุดเลยนะ ต่อแถวกันเข้ามาครับ ทีมงานคันนาพังส่งเข้าประกวดสองลำวันนี้ เสียอ้วน ร้อยสิบห้าเขียวเหนียวซับ ซับ นัท นัททันใช่ไหม เออ นี่ครับ นายพจน์นายพจน์นี่สุพจน์สุดยอด เขียวเหนียวซับนะครับ อันนี้ รถซุปตาเมืองเพชรอ่า ไปไหนมาไหนนี่ชื่อเสียงเรื่องลือคันนี้ นะ โอ้โหสามคันนี้สีเขียวนั้นเลยเว้ย นี่ ใส่ยุ่นเลยคันนี้นะ อี คันนี้รถแถวน้ำมาสามนะ รถแถวนี้แหละ ทีแรกคิดว่ารถชะอำแต่เปล่านะครับรถรถแถวนี้นี่แหละคันนี้ แปดน็อตเบรกแห้งนะครับ รถพิทัศน์อ่า มากันหลายคันมากเลยวันนี้นะ ชุดดำสามคิวเมืองเพชรก็มาครับ นี่ครับดำน้อยนะครับ ส่วนบ้านลาดนะครับมาเหมือนกันวันนี้ อ่าคันนี้สามร้อยนะครับ แล้วก็ชุดอีแตนก็มาเหมือนกันครับ นี่ฮะแน่นอนจัด อีแตนบ้านลาดนะครับ อ๋อขอบคุณครับ นี่ครับมีแจกน้ำด้วย นี่ ชุด อ่าอีแตนดำนะครับ ตรงคันคลองก็จะเป็นที่จอดของรถพ่วงนะครับนี่ฮะ รถพ่วงวันนี้ก็ตอนนี้ที่มาแล้วนะครับก็จะมีบ้านเพชรมณีนะครับแล้วก็เพชรช่องสแกนะครับ นี่ครับที่ว่าเอาหินมา อ่าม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 าช่วยถวายวัดนะครับ ทีมงานเจนุ่นนะครับแล้วก็กำนันเอสนะครับนี่ฮะกำนันเอสคล้ายคลึงเพชรช่องสแกครับ
ทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับ ประกอบธุรกิจใดๆก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง มาเลยนะครับเป็นคณะแรกเลยนะที่ ได้รับน้ำพระพุทธมนต์
วัดนี้นี่เรียงดีจริงๆครับดูข่าวดิ เรียงดีจัดวัดนี้นะแน่นอนจริงๆครับ โอ้มาฐานจัด <laughs> นี่ทีมงานแม่ครัวสุดยอด เรียงดีมากที่นี่ อ๋อเขาย้อนเหรอ อ๋อโอเคครับ ครับครับ อ้าว ตอนนี้ก็ ชุดอีแตนนะครับหกล้อบางคันก็ ลงมือเทแล้วครับ วัยรุ่นช่องแคบ ทีนี้ก็จะเป็นทีมงานรถใหญ่แล้วครับ อ่าหกล้อนะครับ แน่แน่นอนจริงคันนี้ เอ็น เค อาร์ เอา มาดูซีรีส์แปดน็อต คันนี้กันบ้าง เอสุดยอดเลยคันนี้ครับ เบรกแห้งนะครับเบรกลมล้วน ทรงยุ่นเลยครับ คันนี้รถตามมาสามนะครับ เอดูทรงเดี๋ยวทรงแบบยุ่นเลยครับอะไรแบบ จัดทรงแบบ จัดทรงแบบยุ่นเลยครับ แคปหน้าญี่ปุ่นเห็นไหม ช่วงล่างแปดน็อต เบรกแห้งด้วย ซีรีส์หน้าหล่อ นี่ดูถังลม ถังลมเรียงสามลูก จัดว่า หล่อจัด จัดว่าเด็ด ชุดนี้ทำทางเข้าออกหลังวัดครับ เอปูหินทางเข้าครับ โอ้โห ดูกันชนหน้าเจ๊อ้วนโอ้โห เอาเกรดเหรอ โอ้พอดีเลย นี่ครับก็ไปวิ่งงานกันต่อครับคันนี้ครับ ออกไงกันเนี่ย ลงของเสร็จก็ไปวิ่งงานกันครับ นี่ รถไทยครับ คูโบต้าตู้แอร์ เนี่ยยังรอแล้วคันนี้ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส อบต.นุตโนดหลาย เอ้ยยังรอเลยคันนี้ หกล้อวิ่งมาทางนี้ก่อน ลงไอ้นามาก่อนจะทางลัดครับ เดี๋ยวเทนำหน้ารถพ่วงก่อนหกล้อ โอ้โหหลายชุดมากครับ เอฟ ซี สี่ เจ คันนี้ ไอหมอ สี่ เจ เอฟ ซี Super แม่สุดยอด ร้อยสิบเจ็ดครับ โชคทองหล่อ ตามด้วยร้อยสิบห้า ร้อยยี่สมอแล้วก็ รถเจ้าภาพครับไม่กล้านะครับ นี่แหละครับตรงคันคลองเลย โอ้คันนี้หล่อจริงครับไอหมอคันนี้ไอหมอ ซี เจ นะครับ สมอเงิน ผู้ใหญ่น้อยหินขัด เสียเอี่ยม มารอบนี้ เขาจะยกหน้าให้เราดูไหม <laughs> แหมยุให้รถพังอีกแล้ว <laughs> สุดยอดเนี่ยเสียเอี่ยม ซุปเปอร์เสียเอี่ยมทีมงานผู้ใหญ่จรัญทองใบครับ นี่แน่นอน ซุปเปอร์เซียครับ โชคทองหล่อ ร้อยสิบเจ็ดนะครับ คันนี้ทรงหล่อจริงๆ ซีซูมนะครับ ดับเบิลยู โอ ซี ดี ดำยิงหลังด้วย ข้อปลายแปดสองดังดีจริงๆ รถไถปาดตามหลังครับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ร้อยสิบห้าทีมงานป๋าเฉียบเขาทะโมน อ้าวยกเลยครับ ร้อยสิบห้าหกสูบนะครับ หก บี จี เครื่องส้มหนึ่งร้อยแปดสิบแรงครับ เครื่องส้มบางคนก็เรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะ อ่ะต่อมา โชคสังสุข นี่ครับ ร้อยเจ็ดร้อยยี่คันนี้ โอ้โห ทุกระบบจบที่ช่างเบิร์ด โอ้ย เอาเรื่องครับแปดสามครับ ดังทุกดอกครับ เฮ้ยดังอร่อยเหาะ เอ๊ะคันนี้เกียร์ เอช โอ ไปเนี่ยเหมือนจะเป็นเกียร์ใหญ่นะ เฮ้ย ดังทุกดอก ดูครอบล้อหลังดิ สวยมาก นี่แน่นอนจัด ผู้ใหญ่น้อยหินขัด นี่ครับต่อแถวกัน มาเทที่คันคลองครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยาวแล้วฮะ อี พี แรกสำหรับวัดราชศรัทธานะครับเจอกัน อี พี สองครับไปแล้วครับ ดูเรื่อง